เพกากาก ตอนคนอวดปี สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Playกากๆเอ้ยไม่ใช่รายการคนอวดปี๋The Solo นะครับตอน2นะก็กลับมากับพี่กระป๋องนะฮะแล้วก็คุณตาลุงนี่นะครับ โอเคครับแล้วก็จะไปต่อกันนะ โอเคอุ้ย โอเค เอาไปทางนี้นะครับ ทางที่เราก็นอนเต็มอิ่มนะฮะ ไอห่า stream เด้งอีกแล้วนะอ้าวเฮียเราไปทางผิดนะครับเราต้องไปทางโรงพยาบาลนะ สวัสดีคุณหมอ คุณหมอ ทางไหนดี ทำยังไงกันดี เมื่อมันเป็นแบบนี้ คิดไม่ออกสักวิธี อีเหี้ย กูกลัว เฮ้ยคุยหลอนนะ ประตู เฮ้ย ศพของด็อกเตอร์หรือเปล่าเนี่ย เราจะไปยังไงกันดี โอเค ต้องไปห้องที่มีเลือดแล้ว เฮ้ย อ๋อเคลียร์แล้วไงพี่ป๋อง พี่กระป๋องชิบหายละ เปิดประตูไอ้สัตว์ เฮ้า งานกึ่งครับ ไงดีวะเนี่ย เปิดประตูไอ้สัตว์ นะครับโอ้ยเหี้ย ประตูปิด งานกึ่งนะกู เฮ้ย กูปิดเองวะ เฮ้ยสัตว์กูปิดเองนี่หว่าหลอน ไอ้ลุงไปไงวะ เอาไงดีวะเนี่ย โอเค เฮ้ย นะครับตอนนี้ก็ เราก็หาทางออกเคลียร์อะไรไม่ได้นะครับ เปิดประตูให้พี่ป๋องเร็ว สักทางเหรอวะ เฮ้ยเฮียอะไรอะ เฮ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นจัสตินบีเบอร์เป็นเกย์กันเหรอ สวัสดีคุณเธออยู่ไหนเนี่ย ต้องการจะออกจากที่นี่ เราต้องการที่จะออกจากที่นี่ อ้าว เชียร์ไง อ๋อไปได้แล้วครับ โอเคครับตาลุงมึงตาย อ๋อมันตายไปแล้วเหรอ ไฟจะกระพริบมันเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคไป โอเคปิดประตู โอ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยสะดุ้งขวาน โอเค โอเคโอเค ตั้งสติ ตั้งสติ แล้วก็เจอ คนไข้ของ ประกันภัยชีวิตเอ้ยที่ใช้นะครับ ใช้ ประกันภัยเข้ามานะฮะ ประกันเอาอะไรวะเจ็บไม่อั้นนะครับ ของอะไรไม่รู้นะไม่พลาดพิงนะครับเดี๋ยวผมเข้าคุงนะครับเฮ้ยเหี้ยมันตื่นขึ้นมาแล้ว พอดี เฮ้ยเหี้ยคว่ำเลยมึงทำคนพิการมึงทำคนพิการทำคนพิการเจ็บไม่อั้น ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณหมอรักษาให้นะครับ ปับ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 ตายแล้วมา ไปต่อ What the fuck What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย พ่อมึง What the fuck กูพูดอะไรไม่ออกแล้วครับ เริ่มมือเริ่มชานะฮะ มือชาไข่ชานะ ครับ
I guess you heard the hospital's announcer.
โอ้ โอ้มันมา แล้ว
Don't mind it. It's automatic and it got messed up a long time ago.
โอ้ด็อกเตอร์ด็อก พิธีกรโทษช่วยกูด้วย
I really hate that thing.
yes
It even wakes me up at night.
ช่วยกูด้วย
Problem is that they're all automated and I can't figure out a way to shut the damn things down.
yes เร็ว กูจะไปแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์ โอ้สายโดนตัดนี่ครับ ประตูเปิดอัตโนมือนะเอ้ยอัตโนมือ เปิด
You are now entering the radiology department.
โอเค
All cell phones and electronic devices must be switched off in the designated areas to avoid interference with vital medical equipment.
แล้วตอนนี้เราก็ เข้ามาในห้องนะครับ เฮ้ยเหี้ย โอเค โอเค
Thank you.
ปิด ไปต่อ รถเข็นใครวะเนี่ย กูกลัวเจ้าของมาเหลือเกินไอสัตว์ ปิดไปปิดไป โอเค เปิดไอสัตว์ อ๋ออันนี้ห้องที่เราเคยมานะ ไหนใครมาใครจะเอา เฮ้ย เหี้ยวะเนี่ย โอ้ตะกี้พี่ป๋องหน้ามืดเนี่ยประตูก็เปิดไม่ได้ครับอ้าว เฮีย มึงมา เฮ้ยช่วยด้วย no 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 โอ้ประตูก็เปิดไม่ได้ครับ โอเค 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 ไฟก็เปิดไม่ได้ครับไฟฉายกู เฮ้ยเฮียออกไม่ได้อีกเอาติด กูติด อีเฮียกูติด <laughs> ไอ้สัตว์กูติด โอ้ออกได้แล้วครับ เปิดเปิดเปิด เฮ้ย โห ห้องตายไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยกูอายชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย ตะโกนเฮียอะไรแยะประตูเปิดให้ โอเค โอเคเฮฟ โอเค โอเคคงไม่ไปแล้ว เชงโว้ย โห ถ้ามันจะมืดขนาดนี้นะครับ โอเค ถึงห้อง เอ็กกะเลแล้วโอ้เฮีย ประตูเปิดไม่ได้อีกแล้วครับ เฮ้ยเก่ง เก่งเก่งมาก เราต้องไปห้องโน้นแน่เลยครับ โอเค ต้องเข้าไปครับ เมื่อมันเป็นแบบนี้ เฮ้ย เริ่มปอด พี่กระป๋องเริ่มปอดครับ เราไม่มีทีมงานเป็นคนนะโอ้ยเฮียปิดอย่างนี้โคตรมืดเลยสัตว์ โอเคเปิดไฟ ไปไป โอเคประตูก็เปิดได้ครับ นะ ไม่เอายังไม่ไปกูกลัว วิ่งเล่นวิ่งเล่น เอาเฮีย โอเค นะครับ เราท่าทางเราจะต้องไปยังห้องนี้นะครับ ถึง โอเค กดแล้ว Help me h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 elp พ่อไงสัตว์กูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยเฮีย โอเคไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no หนีออกมาจากห้องกันครับ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกประหลาดแล้วนะฮะ โอ้ยในห้องมีเลือดด้วยไอ้เหี้ย โอ้ย นะฮะ เฮ้ยขอพักก่อนจะได้ไหมเนี่ยกูเหนื่อยกลัว ปิดประตูขังตัวเอง โอเค โอเค โอเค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  go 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 วิ่งไปวิ่งมา ไฟมันช็อตอะ โอเค โอเค ก็แท่งดิวโดนี้ไปใส่นะครับ โอเค ใช่วะ ใช่วะเนี่ย ดิวโด เอายัดรู หรือเปล่าวะ เฮีย ไฟห้องนี้มันดับแล้ว สัตว์เอ้ย อ๋อแล้วก็อาจจะต้องหยิบ ไปที่ไหนสักที่นะครับ เฮีย โวยเอ้ย กูกลัวไม่เอาแล้วไป โอเค อยาก โอเค โอเค ก็เปิด เฮ้ย กูละเหนื่อย ไฟก็ดับดิ เฮีย เฮียแล้ว ควยเอ้ยกูไม่เอา เฮียเสียงอะไรวะ เฮ้ยไม่เอาแล้วกูกลัวมึงอีดอก กูจะไม่ทำแล้ว เคาะประตูเฮียเลยไอ้สัตว์ ช่วยกูด้วย อยาก ใครเคาะประตูวะอีเหี้ยอีดอกเอ้ย เลิกขอได้แล้ว ทำไงดีเนี่ยไอ้สัตว์ เลิกขอเหอะ ทำไงโอ้ยขอเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย ทำไงต่อดีวะเนี่ย โอ้ God เอ้ย เอ้ย เหี้ยไฟฉายแบตหมดอีก เออ เริ่มบ้าแล้วจะเคาะทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยก็เปิดประตูเข้ามาเองดิประตูไม่ได้ล็อกกูไม่ได้ล็อกประตูเอาไว้ ประตูไหนวะ ต้องเริ่มตั้งสติแล้ว คอย ว้าว อย่า เหี้ยประตูก็เปิดไม่ได้ โอเคครับก็เดี๋ยวขอจบไว้ในห้องนี้ก่อนแล้วกันก็กูกลัวมากครับเล่นไปเก่งไปนะโอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้ากัน part นี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยแม่ง มุกก็ฝืดๆตามภาษา คนกากๆนะครับกับ เหี้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหโอเค วันนี้เราก็กำลังเผชิญกับวิกฤตนะครับ ว่าพี่กระป๋องจะออกจากห้องนี้ยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนกับ อยู่ในบ้านมีสิ่งถึงที่นะฮะก็เจ้าที่แรงนะครับ โอ้ยเดี๋ยวแม่งเคาะไม่หยุดเลยเฮียเปิดเองก็ไม่ได้นะโอเคครับก็เจอกับพี่กระป๋องใหม่นะครับ กับ part หน้านะครับ part ที่4นะก็จบ part 3ไปตรงนี้แล้วกัน ก็คือแบบเล่นติดต่อนานไม่ได้เก่ง นะครับก็ มาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสวัสดีครับ